สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนทาง YouTube และกับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะเมื่อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุกค่าเช่นเคยนะคะ มากับรถสวยๆนะคะค่าย isuzu ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งสองคันนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าคันไหนแตกต่างกันมองใดนะคะ ฟังก์ชันนะคะ แตกต่างกันมองใดเดี๋ยวแคทสิบห้ามึงนะคะ แนะนำกันก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า isuzu D-max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige โฉมปี สิบเก้า นะคะ เป็นแคปติดแค่รีบอยนะคะ ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะอ่าต่อมานะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ผู้ใดอยากได้เครื่องใหญ่นะคะหลักกะซี่ประตูเจ้าตัวนี้นะคะ isuzu D-max สามจุดศูนย์ Z Prestige โฉมปี สิบแปด ราคาตั้งขายปกตินะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มือนี้บ่ขายค่ะ เอาไปเลยค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะสาวติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวสิพาไปมึงรายละเอียดนะคะพ่อแม่พี่น้อง มึงรายละเอียดของเจ้าแคปกันก่อนนะคะ ลูกค้าเนาะจังไปมึงสี่ประตูนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจฝากติดต่อเข้ามาค่ะ แคปแครี่บอยนะคะพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าสภาพสวยๆนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าสภาพสวยนะคะ กระจังหน้านะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้า ไฟนะคะคู่หน้านะคะ สามารถใช้งานได้ระบบไฟเดินได้ปกตินะคะพ่อแม่พี่น้องใช้งานได้ปกติสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ สีบอลเงินสียอดนิยมนะคะ สีสวยๆค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะพ่อแม่พี่น้องมามึงในส่วนของแม็กนะคะแม็กบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยได้เป็นยางปียี่สิบนะจ๊ะดอกยางนะคะลูกค้ายังแน่นๆหนาๆนะคะ แต่ว่า ยางเริ่มเสื่อมสภาพแล้วลูกค้าออกรถกับเซลแคทแคทบ่หายแบบนี้นะคะเดี๋ยวแคทเปลี่ยนฟรีให้ค่ะอ่าในส่วนของแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องซุ้มล้อนะคะเดิมๆค่ะตัวโช้คเดิมๆจากโรงงานนะคะรถบ่มีชนหนักที่ความจมน้ำเข้มใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตีวารันตีหัวน็อตบ่มีการแกะกันไขนะคะ บันไดข้างค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ นี่เลยโลโก้ทุกอย่างนะคะลูกค้าให้เราดอกให้เราเดอนะคะ สภาพสวยนะคะ กระจกนะคะพอดีปรับไว้นะคะพับมันไว้มันก็สิเป็นประมาณนี้นะคะบริหักมันค่ะอ่าเป็นโครเมียมนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะกดปุ่มล็อกเปิดเอาอยู่นี่เลย กระจกเดิมๆนะคะ เดี๋ยวไปเมืองภายในค่ะ ภายในนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆค่ะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะ ขออนุญาตเปิดเชียร์เดี่ยวนะคะพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่านี่เลยค่ะ สวยจัดนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆนะคะ ได้เป็นเบาะหนังตึงๆแน่นๆหนาๆกันเงียบตะเข็บเส้นได้บ่มีขาดค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ มีหน้าจอกล้องถอยพร้อมนะคะ พอดีเรากุญแจมานะคะจอตัวนี้เนาะ อ่ะเจ้าตัวนี้พ่อแม่พี่น้องไม่วิธี แสนกว่าเท่านั้นนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นกว่ากิโลนะคะ เฉลี่ยอยู่การใช้งานแล้วถือว่าหน่อยเลยค่ะ แคปสามารถเปิดได้นะคะรับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อสดก็ได้ค่ะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดสักครู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้ค่ะ เดี๋ยวพามามึงในส่วนของคัสซี่นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คัสซี่นะคะลูกค้าสวยๆค่ะเดิมๆจากโรงงานบ่มีการตัดต่อเติมแต่งหรือว่าใด ๆ ทั้งนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องสีสวยสีสม่ำเสมอนะคะที่สำคัญติดแครี่บอยมาให้พ่อแม่เนาะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะอ่าพอดีนะคะบ่ต้องตากแดดตากลมฝนตกบ่ต้องเปียกค่ะ ได้สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ อ่าหนึ่งจุดเก้า Z Package นะคะกล่องถอยก็มีนะคะลูกค้าเกียร์ออโต้พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะกำลังหาเกียร์ออโต้นะคะ มือนี้ฝ่าวมาจัดเลยค่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าหลังกระบะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีสนิมบ่ผุนะคะรับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยๆแบบนี้เอาไปเลยพ่อแม่พี่น้องทั้งแครี่บอยลูกค้าท่านใดนะคะบ่อยากได้แครี่บอยนะคะ แจ้งได้เลยค่ะลิดเข้ามาได้นะคะพ่อแม่พี่น้องสีสวยๆนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักค่ะ รับประกันทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ ลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะบ่เดิมบ่แท้นะคะ ทางร้านนะคะ รับซื้อคืนค่ะ ลูกค้าเอาหลักฐานมาเลยนะคะซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยซื้อขายทางร้านสนุกค่านะคะ สบายใจได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องภายในสวยๆแบบนี้ค่ะมึงเลยค่ะ สะอาดสะอาดนะคะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ เดี๋ยวเก็บงานสปาให้ค่ะ รับประกันโครงสร้างหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตจริงๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเซลแคทได้ค่ะ มีพีพี marketing นะคะแลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ รถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะเครดิตดีประวัติดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยนะคะเจ้าตัวนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามานะคะ ลูกค้ามาไวไปไวแน่นอน ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมานะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมามึงเลยค่ะ เจ้า Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z Package ชมปี แอบมึงแป๊บหนึ่งชมปี สิบแปดพ่อแม่พี่น้อง ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เกียร์ออโต้นะคะ รถสี่ประตูพ่อแม่พี่น้องติดแครี่บอยมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะลูกค้าเดี๋ยวมามึงด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าสภาพสวยๆนะคะลูกค้าไฟโปรเจคเตอร์นะคะออปชั่นเดียวกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะแตกต่างกัน แค่ว่าแคปกับสิบตู่พ่อแม่พี่น้องอยากได้ขั้นใดมาจิ้มเอาค่ะด้านหน้าสภาพสวยค่ะโครเมียมนะคะ กระจังหน้าอ้าวไฟนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ระบบไฟเดินได้ปกตินะคะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของแม็กนะคะ สภาพสวยๆค่ะ การแม็กบ่แตกบ่หักนะคะ เป็นแม็กขอบสิบแปดค่ะอ่าดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆค่ะลูกค้าต่างๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนยางไม่กิบนะคะ มาเมืองนะคะ บันไดขานะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ สีสวยนะคะกุญแจ keyless คือกันนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะกระจกโครเมียม มึงไม่พ่อแม่พี่น้อง ติดคิวกันศาสตร์มาเรียบร้อยค่ะ ออกรถไปไม่ต้องเฮ็ดหยังค่ะพ่อแม่พี่น้อง เติมน้ำมันครับ ไปเที่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะภายในนะคะ สภาพสวยค่ะเบาะเดียวกันเลยค่ะ สีน้ำตาลนะคะ เขาเอิ้นสีน้ำตาลหรือสีหยังก่อนตะกล้อง อ๋อสีช็อกโกแลตตะกล้องบอกว่าสีช็อกโกแลตนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตืดคุณนะ ปรับขึ้นปรับลงมึงพ่อแม่พี่น้องงัดเอาโลด อ่ะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนเมนูได้ผู้ที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ มีหน้าจอกล้องถอยนะคะ ที่สำคัญพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้อ่าเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะพ่อแม่พี่น้องคอนโซลด้านบนสภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยนะคะ ภายของผู้โดยสารนะคะ ภายในของผู้โดยสารเนาะสภาพสวยนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ เดี๋ยวเก็บงานสปาให้ค่ะบ่ต้องห่วงเลย นะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะกันไขค่ะรับกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องสี่ประตู ลูกค้าท่านใดบ่อยากได้แคปนะคะ สี่ประตูอยากได้สี่ประตูจัดเลยค่ะ เจ้าตัวนี้เพียงห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสภาพภายในนะคะ เบาะนะคะ สภาพสวยๆค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพสวยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยคุณภาพเกรด เอ รับประกันนะคะ มีการันตี warranty จากทางร้าน สามสิบ มื้อนะคะพ่อแม่พี่น้องออกรถกับเซลแคทนะคะ ทางร้านมี warranty ให้พ่อแม่พี่น้อง สามสิบ วันนะคะ เครื่องเกียร์เครื่องยนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถมีปัญหากลับมาซ่อมได้ค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ W Smart นะคะ หรือว่าเชอเออ service ฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเพิ่นนะคะ เอารถสไลด์กลับมาซ่อมที่ร้านได้นะคะลูกค้าสะดวกสบายนะคะ มึงเลยค่ะสภาพสวยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแค่รีบอยเทียเดียวนะคะ อ่า นี่มึงมึงฟีบผุนน่ะ เบาเบานะคะผ่อนแรงเฮานำเนาะเวลาเฮาเปิดเนาะมึงเลยค่ะ liner สภาพสวยนะคะ ลูกค้าดำๆเงาเงางามๆแบบนี้นะคะ โอ้รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดกับบ่ต้องห่วงค่ะ มีพี่พี่ marketing แลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้อง ถึงหน้าบ้านลูกค้าว่าสะดวกมารับรถเองกับบ่เป็นหยังค่ะ มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านเช่นกันค่ะ ลูกค้าบ่สะดวก มาเบิ่งรถ ว่าเป็นหยังพ่อแม่พี่น้องวิดีโอคอลเบิ่งรถกับเซลแคทได้นะคะสีสวยค่ะ ลูกค้าอยากได้คันไหนจิ้มมาเลยค่ะ ลูกค้าสนใจคันไหนจิ้มมาเลยค่ะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะดอกรถเดี๋ยวแคทเปิดแคทเปิดเอกสารเปิด พี โอ ให้พี่ๆไฟแนนซ์แลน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 ไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สีสวยค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวมามึงเลยค่ะค่ะสีบรอนซ์เงิน โอ้สวยคักนะคะ ซื้อสดก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนเล่มบ่ชำรุดสูญหาย รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำขอกน้ำเค็มแน่นอนค่ะ โอ้ยการันตีวารันตีค่ะ ลูกค้าได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ แน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวยเลยพ่อแม่พี่น้องรับประกันโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตพ่อแม่พี่น้องมองนี่การแก้การขายหัวน็อตซิ่งๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องอะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเอาบอกง่ายๆซะ ท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเขามาหาเซลแคทได้เลยนะคะก่อนสองคันนี้นะคะ สิไปก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับปีใหม่นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับพี่ๆเครดิตดีประวัติดีนะคะ ออกรถศูนย์บาทค่ะ ขับฟรีอีกค่ะเก้าสิบวันนะคะ มี service แถมให้พ่อแม่พี่น้องอีก มีบริการรถสไลด์ให้พ่อแม่พี่น้องอีก ดูแลในส่วนของเหลวต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องอีกค่ะ ซื้อรถกับเซลแคทหรือว่าทางร้านสนุกค่านะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ได้รถสวยคุณภาพเกรดเอไปไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเด้อค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ บริการใส่ใจพ่อแม่พี่น้องดีแน่นอนค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ แคทก็ฝากไว้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ISUZU D-Max นะคะแครี่บอยสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องแคทบอกผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและกด subscribe นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานสนุกค่านำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อจ้า โทรมาเด้อเบอร์ด้านล่าง